ในปี สองพันยี่สิบสอง รัสเซียเคลื่อนพลเข้าสู่ยูเครนด้วยกองทัพรถถังที่ใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีการรวมพลกันมา คาดการณ์กันว่ากองทัพดังกล่าว ซึ่งประกอบด้วยส่วนผสมของสิ่งมหัศจรรย์สมัยใหม่ เช่น ที เก้าสิบ เอ็ม และม้าใช้งานที่มั่นคงในยุคโซเวียต เช่น ที เจ็ดสิบสอง จะมีบทบาทสำคัญในการรักษาชัยชนะที่ท่วมท้นและครอบคลุมสำหรับกองกำลังของวลาดิเมียร์ปูติน แต่สิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้น ด้วยส่วนผสมของกลยุทธ์ที่ไร้ความสามารถของรัสเซีย และความล้มเหลวทางข่าวกรองที่น่าอับอาย ผนวกกับความพยายามในการป้องกันอย่างกล้าหาญของยูเครน กองทัพรัสเซียได้รับความสูญเสียรถถังครั้งประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่างแท้จริง และยังคงไม่สามารถใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบด้านยานเกราะได้อย่างเต็มที่ มันไม่ควรเป็นเช่นนี้ รัสเซียมีชื่อเสียงในด้านรถถังมานานแล้ว ย้อนกลับไปในยุคสหภาพโซเวียต ตัวอย่างเช่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองกำลังโซเวียตได้ผลิตและใช้งานเครื่องจักรทางการทหารที่ทรงพลังที่สุดแห่งยุค เช่น ที สามสิบสี่ อันเป็นสัญลักษณ์ ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพที่ท้าทายได้อย่างง่ายดาย แต่ก็มีข้อบกพร่องของตัวเอง หรือ เอส ยู หนึ่งห้าสอง ที่ทำลายล้าง ซึ่งมีอำนาจการยิงมากพอที่จะทำลายรถถังหรือยานเกราะของศัตรูเกือบทุกคันที่ขวางหน้า ด้วยการยิงเพียงครั้งเดียวที่แม่นยำ เมื่อเข้าสู่ยุคสงครามเย็น สหภาพโซเวียตยังคงแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่น่าทึ่งในการออกแบบและพัฒนารถถังชั้นนำระดับโลก โดยเปิดตัวรุ่นต่างๆ เช่น พี ห้าสิบห้า ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ผลิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ที หกสิบสอง ซึ่งมีปืนใหญ่รถถังลำกล้องเรียบเป็นครั้งแรกของโลก และ ที เจ็ดสิบสอง ซึ่งกลายเป็นกระดูกสันหลังของกองกำลังโซเวียต จนกระทั่งสหภาพล่มสลายในที่สุด และยังคงมีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการทางการทหารของรัสเซียจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่ารถถังรุ่นล่าสุดของรัสเซียยังไม่ได้รับการทดสอบอย่างแท้จริง แต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าประเทศนี้มีชื่อเสียงในด้านการผลิตรถถังที่แข็งแกร่ง อเนกประสงค์ และยากที่จะเอาชนะอย่างเหลือเชื่อ และเมื่อการรุกรานยูเครนเต็มรูปแบบเริ่มต้นเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสอง นักวิเคราะห์ทางการทหารหลายคนชี้ไปที่คลังรถถังทั้งสมัยใหม่และยุคโซเวียตจำนวนมหาศาลของรัสเซีย ว่าเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของเครมลิน ยูเครนก็มีรถถังโซเวียตเก่าเก็บไว้สำหรับวันที่ฝนตก แต่ไม่สามารถต่อกรกับปริมาณรถถังจำนวนมหาศาลที่ฝ่ายตรงข้ามมีได้ แม้ว่าตัวเลขที่แน่นอนจะยากที่จะระบุ แต่หลายองค์กรรายงานว่ารัสเซียมีรถถังประจันบานหลัก เอ็ม บี ที ที่ใช้งานได้เกือบ สามพัน คันเมื่อเริ่มสงคราม โดยมีอีกหลายพันคันเก็บไว้ในคลังสินค้าทางการทหาร และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆทั่วประเทศ พร้อมที่จะเคลื่อนพลสู่สนามรบหากจำเป็น เอ็ม บี ที ที่ใช้งานอยู่เกือบ สามพัน คัน รวมถึงรุ่นที่แข็งแกร่งมากเช่น ที เจ็ดสิบสอง ที่กล่าวถึงข้างต้น และรุ่น ที แปดสิบ และ ที เก้าสิบ ที่ทันสมัยกว่า ซึ่งทั้งหมดถือว่าเป็นเครื่องจักรสงครามที่มีความสามารถและมีประสิทธิภาพสูง มีเกราะเพียงพอที่จะทนทานการโจมตีของศัตรู และมีอำนาจการยิงเพียงพอที่จะทำลายล้างกองกำลังใดที่ขวางหน้าด้วยการยิงเพียงครั้งเดียวที่แม่นยำ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ารถถังเหล่านี้จะบดขยี้การป้องกันใด ๆ ที่ยูเครนอาจสามารถระดมพลได้ นำหน้าการโจมตีของรัสเซียสู่ชัยชนะ และเป็นหัวหอกการโจมตีของประเทศ ไม่เพียงแต่ในดินแดนพิพาทของภูมิภาคดอนบาสเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเมืองใหญ่ ๆ ของยูเครน เช่นคาคีฟและเคียฟด้วย แท้จริงแล้วน้ำหนักมหาศาลของกำลังรถถังของรัสเซีย เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ปูตินและผู้บัญชาการของพวกเขามั่นใจในชัยชนะอย่างรวดเร็วเมื่อสงครามเริ่มต้น พวกเขาไม่เห็นว่ายูเครนจะสามารถหยุดรถถังที่พลังสูงเหล่านี้ได้ จากการเคลื่อนพลลงบนถนน ระเบิดอาคารและทำลายป้อมปราการของพวกเขา และในช่วงเวลาสั้นๆ ดูเหมือนว่านั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ช่วงแรก ๆ ของสงครามเกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซียที่โจมตียูเครนตามแนวแกนหลัก ห้า แนว โจมตีศูนย์กลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดบางแห่ง รวมถึงเคียฟ พวกเขายึดครองดินแดนจำนวนมากด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ขณะที่ยูเครนพยายามตอบโต้ โดยต้องแบ่งความสนใจไปที่การอพยพผู้คนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยกว่า การตั้งรับในเมืองและเมืองที่มีคุณค่าทางยุทธศาสตร์มากที่สุดที่เขาชอบชอบ และการจัดสรร resource ที่มีจำกัดตามความจำเป็น ดูเหมือนว่ารัสเซียกำลังจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยกองทัพรถถังขนาดมหึมาของประเทศ พิสูจน์ถึงคุณค่าขณะที่กองทัพของประเทศ ยึดครองพื้นที่ตารางไมล์แล้วตารางเล่า อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ความคืบหน้าของรัสเซียไม่เพียงแต่ช้าลง แต่ยังชะงักงัก และในหลายพื้นที่กองทัพของประเทศกำลังถูกผลักดันกลับ ดินแดนที่ถูกยึดครองถูกยูเครนยึดครองคืน และกองทัพของเครมลินก็พบตัวเองในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ ถูกบังคับให้เปลี่ยนจากการปฏิบัติการรบขนาดใหญ่ เป็นการโจมตีขนาดเล็กกว่ามาก ถอนตัวออกจากแนวทางเหนือรอบแขวงเคียฟและซูมิ
โดยมุ่งเน้นความพยายามมากขึ้นไปที่ภูมิภาคตะวันออกแทน และความสูญเสียของพวกเขาก็เริ่มเพิ่มขึ้น โดยรถถังที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่ยงคงกระพันและทำลายไม่ได้ ถูกระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยผู้พิทักษ์ที่กล้าหาญของยูเครน หลายปีผ่านไปตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เหล่านั้น แต่รัสเซียก็ยังไม่สามารถหาวิธีกลับไปใช้กลยุทธ์ในช่วงแรก ๆ ที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพได้ ยังคงพึ่งพากองกำลังทหารราบขนาดเล็ก โดยส่วนใหญ่ไม่มีหรือมียานเกราะสนับสนุนเพียงเล็กน้อย ในความพยายามที่จะยึดพื้นที่และบรรลุวัตถุประสงค์ แทนที่จะบุกเข้าไปและเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยกองคนยานเกราะขนาดใหญ่ และการก่อตัวของรถถังที่ทำลายล้างและโดดเด่น การวิเคราะห์โดยละเอียดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นี้ เขียนโดย Brian Powers ทหารผ่านศึกและนักเขียนของกองทัพสหรัฐ และเผยแพร่บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของกองทัพสหรัฐ ในการวิเคราะห์ของเขา Powers อ้างถึงปัจจัยหลายประการที่นำไปสู่การเปลี่ยนไปสู่การปฏิบัติการรุกของทหารราบขนาดเล็ก ที่ส่วนใหญ่ไม่ได้ติดตั้งยานพาหนะของรัสเซีย รวมถึงการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของระบบอากาศยานไร้คนขับในสนามบนของยูเครน ซึ่งเปลี่ยนสถานการณ์โดยสิ้นเชิง และทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องคิดใหม่เกี่ยวกับกลยุทธ์ของตน อย่างไรก็ตาม เขายังตั้งข้อสังเกตอีกว่า เหตุผลใหญ่ประการหนึ่งที่รัสเซียไม่สามารถระดมกำลัง และวางแผนการโจมตีขนาดใหญ่ตามแนวหน้าสำคัญได้ ก็คือการที่รัสเซียได้รับความสูญเสีย เอ็ม บี ที และยานเกราะที่น่าทึ่งและร้ายแรงในช่วงความขัดแย้งที่ผ่านมา เราไม่ทราบแน่ชัดว่ามีรถถังจำนวนเท่าใดที่ได้รับความเสียหายหรือถูกทำลาย แต่ตัวเลขนั้นอยู่ในหลักพันอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น กลุ่มวิเคราะห์ข้อมูลการข่าวกรอง Open Source Oryx รายงานว่ามีการตรวจสอบด้วยสายตาถึงความสูญเสียรถถังของรัสเซียในยูเครนมากกว่า สี่พันสามร้อย คัน นับตั้งแต่เริ่มการรุกราน พร้อมด้วยยานเกราะและยานรบทหารราบกว่า แปดพันเจ็ดร้อย คัน หากเราพิจารณาว่าตามรายงาน Military Balance ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของ International Institute for Strategic Studies รัสเซียมีรถถังที่ใช้งานได้ระหว่าง สองพันแปดร้อย ถึง สามพันสามร้อยสามสิบ คันเมื่อเริ่มสงคราม นั่นหมายความว่ารัสเซียสูญเสียกองกำลังปฏิบัติการทั้งหมดไปมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ดังที่ Powers ตั้งข้อสังเกตว่า ความสูญเสียเหล่านี้คิดเป็นความสูญเสียยานเกราะที่ใหญ่ที่สุดที่รัสเซียได้รับนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง และจำนวนความสูญเสียรวมที่สูงกว่า เมื่อเทียบกับความสูญเสียยานเกราะทั้งหมดที่เกิดขึ้นในความขัดแย้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งรัสเซียหรือผู้สืบทอดสหภาพโซเวียตเข้าร่วม นั่นเป็นสถิติที่น่าประณามอย่างยิ่ง และได้รับการสนับสนุนด้วยข้อมูลที่ยากจะโต้แย้ง ตัวอย่างเช่น
ในสงครามโซเวียตอัฟกานิสถาน ซึ่งเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และขยายออกไปตลอดทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สหภาพโซเวียตสูญเสีย เอ็ม ดี ที ไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คัน สูญเสียไปเพียง หก คันในสงครามรัสเซียมอลโดวาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สูญเสียไปอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คันในสงครามเชเชนครั้งแรก ยี่สิบสาม คันในสงครามเชเชนครั้งที่สอง สี่ คันในสงครามรัสเซียจอร์เจีย และอีกประมาณ หนึ่งร้อย คันในสงครามดอนบาส รวมเป็นรถถังทั้งหมดประมาณ หกร้อยหกสิบห้า คัน ที่สูญเสียไปตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง จนถึงเริ่มการรุกรานยูเครน นั่นเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความสูญเสียที่เห็นตั้งแต่ปี สองพั พันยี่สิบสอง และแหล่งข่าวบางแห่งแนะนำว่ารัสเซียสูญเสียรถถังไปมากกว่านั้นอีก กองบัญชาการใหญ่กองทัพยูเครนตัวอย่างเช่น อ้างว่ายูเครนได้ทำลายหรือยึดรถถังไปเกือบ หมื่น คัน และยานรบหุ้มเกราะกว่า สองหมื่น คัน ตัวเลขเหล่านี้อาจเกินจริงไปบ้าง แต่กลุ่ม องค์กร และนักวิเคราะห์ข่าวกราง Open Source อิสระจำนวนมาก ต่างเห็นพ้องกันว่า รัสเซียได้เห็นรถถังหลายพันคันถูกโดรน ทุ่นระเบิด ขีปนาวุธ และอาวุธต่อต้านรถถังอื่น ๆ ของยูเครนทำลาย และเมื่อสงครามยังคงดำเนินต่อไป และยังไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุด เรากำลังเริ่มเข้าใกล้จุดที่รัสเซียเกือบจะหมดตัวแล้วในส่วนที่เกี่ยวกับรถถัง รายงานข่าวกลาง Open Source ล่าสุดพบว่าประเทศนี้มีรถถังเก็บไว้ในคลังน้อยกว่า สามพัน คันในขณะนี้ และเชื่อกันว่ากว่าครึ่งอยู่ในสภาพที่ไม่ดี น้อยกว่า หนึ่ง ใน สี่ สามารถจัดอยู่ในประเภทใช้งานได้ในสภาพสนามรบสมัยใหม่ และส่วนใหญ่เป็นรุ่นเก่าล้าสมัย โดยมี เอ็ม บี ที ที แปดสิบ ที่ค่อนข้างทันสมัยน้อยกว่า ร้อย คัน สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่ารัสเซียถูกบังคับให้พึ่งพารถถังยุคโซเวียตที่เก็บไว้มากเพียงใด กองกำลังของตนถูกพบเห็นในหลายโอกาส ที่ลากซากผรักผรักเก่าๆเป็นสนิมออกจากโรงเก็บฝุ่น เพื่อทดแทนรถถังที่ถูกทำลาย บางครั้งก็ใช้งานรถถังที่มีอายุ ห้าสิบ หกสิบ หรือแม้แต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป เช่น ที ห้าสิบสี่ และ ที ห้าสิบห้า ซึ่งเริ่มใช้งานครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ผู้เชี่ยวชาญถกเถียงกันมานานแล้วว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและทำไม และข้อเท็จจริงก็คือไม่มีเหตุผลเดียวเบื้องหลังความสูญเสียรถถังที่น่าทึ่งของรัสเซีย แต่เป็นปัจจัยหลายอย่างที่มารวมกันในค็อกเทลที่วุ่นวาย ทำลายกองทัพยานเกราะของเครมลิน และปล่อยให้ทหารรัสเซียวิ่งเข้าสู่การต่อสู้โดยมียานเกราะสนับสนุนน้อยที่สุด ตัวอย่างเช่น ความมั่นใจเกินไปและกลยุทธ์ที่หยิ่งโยโสของรัสเซียเมื่อเริ่มสงคราม เป็นส่วนหนึ่งของความผิดที่ทำให้ประเทศต้องสูญเสียในเวลาต่อมา เมื่อสงครามเริ่มต้นขึ้น หลายคนในมอสโกเชื่อว่ายูเครนจะยอมจำนนอย่างง่ายดาย จะมีการต่อต้านเพียงเล็กน้อยที่จะเอาชนะได้ ผู้คนยูเครนจำนวนมากจะโบกมือเชียร์ และต้อนรับผู้ปลดปล่อยของรัสเซียเข้าสู่ดินแดนของตนด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้าง ได้รับข้อมูลข่าวกลางเท็จจากสำนักงานความมั่นคงกลางแห่งสหพันธรัฐ หรือ เอฟ เอส บี ผู้นำของรัสเซียเข้าสู่สงครามด้วยความมั่นใจอย่างยิ่งว่าทุกอย่างจะจบลงในเวลาไม่กี่วัน ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่ได้ใช้เวลาที่จำเป็นในการวางแผนการรุกรานด้วยความแม่นยำและข่าวกลางเชิงสถานการณ์ที่สมควร พวกเขาคิดว่ากองกำลังที่ใหญ่และแข็งแกร่งกว่าของพวกเขาจะเพียงพอที่จะทำลายการต่อต้านใดๆ และธงชาติรัสเซียจะโบกสะบัดเหนือถนนในคีอัพในเวลาไม่กี่สัปดาห์ หากไม่ใช่ไม่กี่วัน ส่วนหนึ่งนำไปสู่การที่รถถังจำนวนมากถูกทำลายในช่วงแรก ๆ เพราะแทนที่จะเข้าไปในพื้นที่อันตรายในรูปแบบที่เข้มงวดและมีโครงสร้าง โดยมีทหารราบจำนวนมากคอยคุ้มกัน และปัดป้องพยายามการตีอ้อม หรือการโจมตีแบบสายฟ้าแลบที่อาจเกิดขึ้น รถถังของรัสเซียมักจะถูกส่งไปในลักษณะที่สุ่มและไร้เหตุผล โดยมีการกำกับดูแลทางยุทธวิธีน้อยมาก ส่งผลให้หลายคนถูกต้อน และถูกทหารยูเครนทำลายจนหมด และยังมีรายงานในช่วงแรก ๆ ว่า พลเมืองสามารถยึดรถถังของรัสเซียได้ หรือโจมตีพวกเขาด้วยระเบิดขวด และอาวุธทำเองอื่น ๆ ด้วย รัสเซียยังไม่ได้คาดหวังว่ายูเครนจะได้รับความช่วยเหลือจากพันธมิตรทั่วโลกเร็วขนาดนี้ในช่วงความขัดแย้ง ไม่นานเลยที่ประเทศต่างๆ เช่น สหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา จะส่งขีปนาวุธต่อต้านรถถังให้กับผู้พิทักษ์ของเคียฟ โดยสหรัฐส่งขีปนาวุธต่อต้านรถถังแจวลินประมาณ ห้าพัน ลูกในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง และสหราชอาณาจักรจัดหาอาวุธต่อต้านรถถังเบา Next Generation หรือ เอ็น แอล มากกว่า สี่พัน ชิ้นใบปลายเดือนมีนาคมของปีเดียวกัน ขีปนาวุธที่พลังแถบนี้ออกแบบมาเพื่อโจมตีรถถังจากด้านบน และเล็งไปที่ส่วนที่อ่อนแอกว่าและบางกว่าของเกราะทำให้ทหารยูเครนสามารถกวาดล้างรถถังของรัสเซียออกจากแผนที่ได้อย่างง่ายดาย นอกจากได้รับอาวุธจากชาติตะวันตกแล้ว กองกำลังยูเครนยังใช้ระบบต่อต้านรถถังของตนเอง รวมถึงทุ่นระเบิด ขีปนาวุธ และปืนใหญ่ โดยใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบในบ้านเกิดของตนอย่างเต็มที่ เพื่อจับกองรถถังของรัสเซียโดยไม่ทันตั้งตัว และใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดทางยุทธวิธีของศัตรูทุกโอกาสที่มี นอกจากนี้ยังมีข้อบกพร่องที่โดดเด่นในเกือบทุกรถถังที่รัสเซียใช้งานในยูเครน เช่น ที เจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพภาคพื้นดินของประเทศมาหลายทศวรรษ อาจมีข้อดีหลายอย่าง เช่นมีน้ำหนักเบามากและผลิตได้ถูกค่อนข้างถูก แต่ก็มีข้อบกพร่องการออกแบบขนาดใหญ่ ที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญบางคนขนานนามมันว่าเป็นรถถังประหารชีวิต มันมีระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่น่าอับอาย ซึ่งต้องเข้าถึงคลังกระสุนของรถถังได้ง่ายเพื่อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเหตุนี้กระสุนของ ที เจ็ดสิบสอง มักถูกเก็บไว้ในป้อมปืน และสิ่งที่ต้องทำคือขีปนาวุธ ระเบิด หรือการโจมตีด้วยโดรนที่เล็งได้แม่นยำไปที่ป้อมปืนนั้น เพื่อส่งเครื่องจักรทั้งหมดขึ้นไปในเปลวเพลิง เนื่องจากยูเครนเป็นอดีตสาธารณรัฐโซเวียต ทหารของมันจึงคุ้นเคยกับ ที เจ็ดสิบสอง เป็นอย่างดี ดังนั้นพวกเขาจึงรู้เกี่ยวกับจุดอ่อนนี้ทั้งหมด และทำงานหนักเพื่อหาวิธีจะใช้ประโยชน์จากมัน เป็นผลความสูญเสียรถถังของรัสเซียส่วนใหญ่เป็นรุ่น ที เจ็ดสิบสอง เช่น ที เจ็ดสิบสอง เอ และ ที เจ็ดสิบสอง บี ดังที่กล่าวมาแล้ว รัสเซียยังถูกบังคับให้ใช้รถถังที่เก่ากว่ามากในการโจมตีแนวหน้าในเมือง เมืองและตำแหน่ง Defensive ของยูเครน ซึ่งบางส่วนมีอายุย้อนกลับไปถึงช่วงแรก ๆ ของสงครามเย็น โลกเป็นสถานที่ที่แตกต่างกันไปมากเลยเมื่อรถถังเหล่านั้นถูกสร้างขึ้น และพวกมันไม่ได้ถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงความเข้มงวดของสนามรบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นรถถังหลายคันในนั้น จึงเป็นเพียงกับดักมรณะสำหรับทหารที่โชคร้ายที่ได้รับมอบหมายให้พาพวกมันเข้าสู่การต่อสู้ ตัวอย่างเช่น ที หกสิบสอง ซึ่งเป็นรถถังที่ดีในยุคของมันเมื่อเริ่มใช้งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ไม่ได้ถูกตัดออกเพื่อการต่อสู้ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ กองกำลังของยูเครนได้แชร์วิดีโอและภาพออนไลน์ ของกองพลของตนที่ทำลายรถถังเหล่านี้ด้วยทุ่นระเบิด โดรน ปืนใหญ่และขีปนาวุธ แต่เมื่อรถถังที่ทันสมัยกว่าจำนวนมากของตนหมดสภาพไปแล้ว รัสเซียก็มีทางเลือกอื่นไม่มากนอกจากต้องใช้ซากปรักปรักนั้นต่อไป อีกด้านหนึ่งของสเปกตรัม
แม้แต่รถถังรุ่นล่าสุดและยิ่งใหญ่ที่สุดของรัสเซีย ก็พิสูจน์แล้วว่าไม่เหมาะที่จะใช้ในยูเครนเช่นกัน แม้ว่าจะมีเหตุผลที่แตกต่างกันมาก ตัวอย่างเช่น ที สิบสี่ อาร์มาตาได้รับการยกย่องจากเจ้าหน้าที่รัสเซียว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ควรจะเป็นกองกำลังที่หยุดไม่ได้และไม่สามารถระงับได้ มีอำนาจการยิงระดับต่อไป และเทคโนโลยีขั้นสูง แต่ยังไม่เคยเห็นในยูเครนทำไม ตามคำกล่าวของเจ้าหน้าที่รัสเซียเอง นั่นเป็นเพราะรถถังคันนี้มีราคาแพงเกินไปที่จะสร้าง และประเทศไม่ต้องการเสี่ยงที่จะสูญเสีย ที สิบสี่ จำนวนมาก ให้กับโดรนราคาถูกและอาวุธตะวันตก เมื่อกำลังประสบปัญหาอย่างมาก กับเศรษฐกิจและงบประมาณด้านกลาโหมที่เพิ่มขึ้น อีกหนึ่งในรถถังประจันบานสมัยใหม่ที่เรียกว่าล้ำสมัยของรัสเซีย คือ ที เก้าสิบ เอ็ม เมื่อเร็วๆนี้ ประเทศได้ประกาศอัตราการผลิตที่เพิ่มขึ้นสำหรับรถถังรุ่นนี้ โดยกล่าวกันว่าโรงงานต่างๆกำลังผลิตหน่วยใหม่ในระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อย่างไรก็ตาม ทหารยูเครนรายงานว่าพบเห็น ที เก้าสิบ เอ็ม ได้ยากตามแนวหน้าและในดินแดนที่ถูกยึดครอง อีกครั้ง เชื่อกันว่าสิ่งนี้เชื่อมโยงกับความกังวลเกี่ยวกับต้นทุนของรถถังเหล่านี้ แต่ละคันอาจมีราคาสูงกว่า สี่ ล้านดอลลาร์ในการผลิต เช่นเดียวกับข้อเท็จจริงที่ว่า รัสเซียกังวลว่าชื่อเสียงทางทหารของตนจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง หากเริ่มใช้งานรถถังขั้นสูงเหล่านี้ เพียงเพื่อให้ยูเครนทำลายพวกมันทีละคัน ท้ายที่สุดแล้ว ไม่สำคัญว่ารัสเซียจะใช้รถถังเก่าหรือรถถังใหม่ เพราะไม่มีรถถังคันใดที่พิสูจน์แล้วว่า สามารถทำให้ประเทศบรรลุวัตถุประสงค์ทางทหาร และบดขยี้การป้องกันของยูเครนได้ แต่ยูเครนได้แสดงให้เห็นอย่างสม่ำเสมอว่า ไม่ว่ารัสเซียจะขว้างอะไรใส่ พวกเขาจะหาวิธีกำจัดมันได้เสมอ โดยส่วนใหญ่มักจะได้รับความช่วยเหลือจากโดรน เพราะสงครามครั้งนี้มากกว่าความขัดแย้งอื่นใด ถูกครอบงำโดยโดรน รัสเซียมักจะพึ่งพาพวกมันในการทิ้งระเบิดเมืองและเมืองต่างๆของยูเครน สังหารและทำร้ายพลเรือน ในขณะที่สร้างความเสียหายให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แก่สิ่งต่างๆ เช่น อาคารที่อยู่อาศัย และโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ ในขณะเดียวกัน ยูเครนมักจะใช้งานกองทัพโดรนที่หลากหลายและร้ายแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อทำลายทรัพย์สินทางทหารที่สำคัญที่สุดของรัสเซีย รวมถึงรถถังและยานเกราะทำให้ความได้เปรียบด้านยานเกราะขนาดมหึมาของเครมลินแทบจะไร้ค่า ตอนนี้สงครามมาถึงจุดที่รัสเซียไม่เพียงแต่มีรถถังน้อยลงเรื่อยๆ ที่จะเรียกใช้ได้เท่านั้น แต่ยังกลัวมากกว่าที่เคยเกี่ยวกับการใช้งานจริง เพราะกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่เชี่ยวชาญศิลปะในการระเบิด แม้แต่รถถังที่ใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และผู้บัญชาการของเครมลินไม่มีความคิดว่าจะจัดการกับสิ่งนั้นอย่างไร
ดังที่ Powers ตั้งข้อสังเกต รัสเซียส่วนใหญ่ลดลงเหลือเพียงการใช้งานยานเกราะของตน ในสิ่งที่เขาเรียกว่าการโจมตีแนวหน้าแบบฆ่าตัวตาย ซึ่งบางครั้งเกี่ยวข้องกับยานพาหนะโดดเดี่ยวสองคัน และรถถังเก่าแก่ที่ติดตั้ง กรงรับมือ เกราะเฉพาะกิจและโลหะที่ตกแต่งไว้ด้านข้างหรือด้านบนของยานพาหนะ เพื่อป้องกันการโจมตีด้วยโดรนมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง หรือ เอฟ พี วี และกระสุนที่ปล่อยจากโดรน ทหารผ่านศึกของกองทัพสหรัฐกล่าวต่อไปว่า การเคลื่อนไหวที่ประสานงานของลูกเรือยานพาหนะที่ได้รับการฝึกฝน และการก่อตัวของหน่วยยุทธวิธี หายไปอย่างเห็นได้ชัดจากกลยุทธ์ของรัสเซีย แต่เจ้าหน้าที่ของเครมลิน สั่งให้ทหารรุกคืบหน้าอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไปยังตำแหน่งของยูเครน ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่มักนำไปสู่ความโกลาหลในทันที ในขณะที่ Powers อธิบายว่ากลยุทธ์ของรัสเซียล้มเหลว และไร้ประโยชน์ ซี เอส ไอ เอส ตั้งข้อสังเกตในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ว่า รัสเซียยังคงปรับกลยุทธ์ของตน ทดสอบวิธีการใหม่ๆ เพื่อเจาะทะลุการป้องกันของยูเครน แม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเหล่านี้ Powers โต้แย้งว่าเครมลินยังคงยึดถือระบบที่ไม่มีประสิทธิภาพ ยังคงใช้วิธีการที่ล้มเหลวซ้ำๆ กองทัพรัสเซียกำลังถูกทำลายล้างอย่างแท้จริง เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะชนะ หรือแม้แต่จะต่อสู้ในสงครามเช่นนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากไม่มีเกราะที่เพียงพอ วัตถุประสงค์ไม่สำเร็จ ความคืบหน้ายังคงช้า และผลกำไรมีน้อยมาก เพราะทหารจะต้องดิ้นรนเพื่อบรรลุเป้าหมายเสมอ เมื่อไม่มีรถถัง หรือแม้แต่ยานเกราะสนับสนุน แต่รัสเซียดูเหมือนไม่สนใจ ปูตินและผู้บัญชาการของเขายังคงเผาผลาญทรัพยากร และโยนผู้คนเข้าไปในเครื่องบดเนื้อ ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบมหึมาที่พวกเขามีเมื่อเริ่มสงคราม และตอนนี้เสียเวลาและชีวิตไปกับการโจมตีที่ไร้ประโยชน์และภารกิจที่ไร้ความหมาย ยิ่งนานไป สิ่งนี้ก็ยิ่งไม่ยั่งยืนมากขึ้น และเมื่อรัสเซียยังคงดิ้นรนในด้านอื่นๆ อีกมากมาย ปูตินจะต้องมองย้อนกลับไป และหวังว่าเขาจะใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบด้านรถถังของเขาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อสงครามนี้เริ่ม คุณสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับความทุกข์ยากที่กำลังดำเนินอยู่ของรัสเซียในวิดีโอนี้ ซึ่งจะดูว่าแนวหน้าที่แข็งแกร่งครั้งหนึ่งของเครมลิน เริ่มพังทลายและล่มสลายได้อย่างไร หรือตรวจสอบการเจาะลึกนี้ว่าจุดสิ้นสุดของปูตินได้เริ่มต้นแล้ว โดยประธานาธิบดีรัสเซียติดอยู่ระหว่างค้อนกับทั่ง ไม่มีที่ไป และมีแต่ความทุกข์ยากรออยู่ข้างหน้า เพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะไม่พลาดข่าวล่าสุดจากแนวหน้าของยูเครน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราวันนี้ และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อเป็นคนแรกในโลกที่ได้เห็นรายงานล่าสุดของเรา